เวลาพูดถึงหุ้นอเมริกา แน่นอนว่าภาพแรกที่ลอยขึ้นมาในหัวของทุกคนก็คือหุ้นเทคใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมบอกว่ามันมีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ล่ะ ขุมทรัพย์นอกกลุ่มเทคที่ให้ผลตอบแทนแบบมหาศาล วันนี้แหละครับ เราจะมาเปิดแผนที่ล่าขุมทรัพย์นี้ไปด้วยกัน คำถามก็คือ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมันมีแค่หุ้นเทคโนโลยีจริง ๆ เหรอ หลายคนก็เชื่อแบบนั้นนะครับว่าทุกอย่างถูกขับเคลื่อนด้วยหุ้นเทค แต่เดี๋ยวข้อมูลที่เราจะดูกันต่อไปนี้ อาจจะทำให้ต้องคิดใหม่เลยก็ได้ครับ เอาละครับ ลองจินตนาการตามกันดูนะ มีหุ้นอยู่ตัวหนึ่ง ไม่ใช่ เอ ไอ ไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้า แต่ผลตอบแทนในปีนี้มันกลับสูงซะจนน่าตกใจ และนี่คือตัวเลขนั้นครับ บวก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห ย้ำกันชัดๆนะครับ เกือบ หนึ่ง เท่าตัว และแน่นอน มันไม่ใช่หุ้นเทคที่ใครๆเขาพูดถึงกัน แต่มันคือ Newmont Corporation ครับ ใช่แล้ว หุ้นเหมืองทองคำยักษ์ใหญ่นั่นเอง ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ นี่แหละคือข้อพิสูจน์ชั้นดีเลยว่าโอกาสทำกำไรแบบมหาศาลเนี่ย มันมักจะซ่อนอยู่นอกกระแสหลักเสมอ เอาละครับ เรามาเจาะลึกที่กลุ่มแรกเลยดีกว่า กลุ่มวัสดุหรือ Material Sector ที่มี Newmont เป็นพระเอกของงานนี้ ดูตารางนี้สิครับ ชัดเจนมาก Newmont พุ่งทะยานไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะอะไร ก็เพราะราคาทองคำที่ตอนนี้กลายเป็นสินทรัพย์หลบภัยชั้นดี แต่ที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยนะ คือหุ้นลิเธียมอย่าง Albemarle กับ เอส คิว เอ็ม ที่นักวิเคราะห์เขามองว่าราคามันยังต่ำกว่าที่ควรจะเป็นแบบมหาศาล ถามว่าทำไมคำตอบง่ายนิดเดียวครับ ก็เพราะความต้องการแบตเตอรี่รถยนต์ อี วี มันกำลังระเบิดเถิดเทิงไปทั่วโลกยังไงล่ะครับ ไปกันต่อเลยครับกับอีก สอง กลุ่มที่เป็นเหมือนหัวใจของเศรษฐกิจจริง ๆ ที่เราจับต้องได้ นั่นก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมและกลุ่มพลังงาน สอง กลุ่มนี้แหละครับที่กำลังขับเคลื่อนอนาคตของพวกเราอย่างแท้จริง โอ้โห มาดูตัวเลขพวกนี้กันครับ จี อี Vernova ที่เขาลุยธุรกิจพลังงานสะอาดแบบเต็มตัวเนี่ย ทะยานไปแล้วกว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ส่วน Howmet Aerospace ก็โตไปเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์จากการฟื้นตัวของการบินทั่วโลก และ อาร์ เอ็น จี Energy ก็โตแรงไม่แพ้กัน บวกไปกว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เพราะความต้องการใช้ไฟฟ้าที่มันพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ